สวัสดีครับ กระแสไทยลีกวันนี้วันอังคารที่ 21 มกราคม 2568 นะครับ วันนี้ฟุตบอลเอเชียมีทำการแข่งขันพอสมควรนะ แต่ว่าไม่มีศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับ เอาไปดูที่คู่แรกครับ เป็นลีกของซาอุดิอาระเบียนะครับซาอุโปรลีกนะครับเตะกันในเวลา 3 ทุ่ม 50 นาที อัลคาลิดทีมอันดับ 7 จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอัลนาเซอร์ทีมอันดับที่ 4 นะครับอัลคาลิดเจ้าถิ่นเนี่ย 15 นัดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 6 มี 23 แต้ม 5 เกมหลังพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับล่าสุดก็เปิดบ้านชนะอัลโอลูบาไป 3-0 ผลงานในบ้าน 5 เกมหลังเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 นะครับ เกมนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะผู้รักษาประตูจะเป็นอิบราฮิมเซยิดนะครับ แนวรับมีเปโดริบอตโกนะครับ โมฮัมเหม็ดอัลคาบานีนะครับ แล้วก็คอนสแตนตินอส ฟอร์ทูนิส รวมไปถึงฟาบิโอมาตินนะครับ ขณะที่ มิดฟิลด์เนี่ยจะมีทางด้านของแมนซูฮัมซี่นะครับ ดีทอสโกเบลิส แล้วก็ซาเลตอับดุลซามัก ส่วนหน้าเป้าจะเป็นอับดุลลาอัลซาเลมนะครับ ก็เกมที่แล้วทำไป 1 ประตูด้วยนะครับ ทีนี้มาดูทีมเยือนกันบ้าง อัลนาเซอร์นะครับ 15 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 2 มี 29 แต้ม 5 เกมหลังชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดก็คือบุกเสมออัลทาวอนมา 1-1 นะครับ เกมเยือน 5 เกมหลังพวกเขาชนะไป 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 นะครับ เกมนี้มาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นเบนโต้นะครับ แนวรับมีซุนเน่อัลกันนัมนะครับ มีไอเมริกลาป็อก โบฮัมเหม็ด ซิมาคานนะครับ มีนาวัต บัวซอนะครับ แล้วก็มิดฟิลด์เป็นโบโซวิตนะครับ อาลีอัลฮัสซัน ซาดิโอมาเน่ แล้วก็อับดุลลามานการิบ แล้วรวมไปถึงอีกคนอาจจะเล่นเป็นแนวรุกตัวหน้าต่ำนะครับ โอตาวิโอ ในขณะที่ กองหน้าตัวเป้าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ การพบกันของคู่นี้เนี่ย 5 เกมหลังเนี่ยอัลนาเซอร์ชนะไปถึง 4 เกมแล้วก็เสมอ 1 ล่าสุดบอลถ้วยเจอกันนะก็เป็นอัลนาเซอร์ที่ชนะไป 3-1 วันนี้น่าเสือครับเขาให้ทีมเยือนอย่างอัลนาเซอร์บุกไปบังคับชนะเกิน 1 ประตูขึ้นไป 1 ประตูอาจจะยังไม่พอในเกมนี้นะ ก็ผมดูแล้วมันก็เป็นอัลนาเซอร์แหละที่ดูดีกว่า แต่ว่าพวกเขามีโปรแกรมฟุตบอลเอเชีย เพราะฉะนั้นอาจจะมีพะวงนิดนึงนะครับ ผมมองว่าไอ้พวกที่มีบอลกลางสัปดาห์รออยู่เนี่ย บางทีเนี่ยมันก็ใส่ไม่เต็มที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอัลคาลิดช่วงหลังก็ฟอร์มถือว่าพอใช้ได้นะครับ ผมมองว่าเกมนี้เชียร์เจ้าถิ่นอัลคาลิดไม่น่าแพ้ขาดนะ ก็มีสิทธิ์ยันเสมอได้เช่นเดียวกันช่วงหลังฟอร์มของอัลนาเซอร์ไม่ค่อยดีนะครับทีนี้มาดูคู่ที่2นะครับ ก็เป็น 22:10 น. 4 ทุ่ม 10 นาทีก็จะเป็นอัลริยาดทีมอันดับ 9 เจอกับอัลทาวอนทีมอันดับที่ 8 อัลริยาด15 นัดชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 5 มี 22 แต้ม 5 เกมหลังพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดก็บุกแพ้อัลชาบับไป 1-2 นะครับ ส่วนผลงานในบ้าน 5 เกมหลังชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ 5-3-2 ครับ ผู้รักษาประตูเป็นมิลานบอจาน แนวรับมีฟาอิสเซเลมานีนะครับอาเมดซาลิลี ลูคัสคอลนะครับโยบัน บาเดตนะครับอับดุลลาอัลไคบาลีส่วนแผงมิดฟิลด์ก็จะเป็นยาย่าอัลเชลี่นะครับโตเซ่แล้วก็อิบราฮิมบาเยสในขณะที่คู่กองหน้าจะเป็นเบอร์นาร์ดเมนซ่ากับโมฮัมเหม็ดโคนาเต้นะครับทีนี้มาดูทีมเยือนกันบ้างอัลทาวอนทีมอันดับที่8นะครับใกล้ๆกันเลยนะ15 นัดชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 5 มี 22 แต้มเท่ากันนะครับ5เกมหลังพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดก็เปิดบ้านเสมออัลนาเซอร์ไป 1-1 เกมเยือนในลีก 5 นัดหลังเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับเกมนี้ก็น่าจะมาในระบบเดียวกันก็คือ 5-3-2 ผู้รักษาประตูจะเป็นเมลสันนะครับแนวรับมีซาอัดอัลนาเซอร์วาลิดอัลอามัดนะครับอาวานอัลซูซาลีอัลเดียสกิรอตโตนะครับฟาฮัดอัลจูมายาส่วนมิดฟิลด์จะเป็นไฟคอฟาจานะครับอัลซาเอลมาดิอุยนะครับอาเมดบาฮูซายานส่วนแนวรุกจะเป็นอับดุลฟาทาอาดัมและก็มูซาบาโลนะครับศูนย์หน้าชาวแกมเบียการพบกัน2เกมหลังเป็นอัลทาวอนเนี่ยก็ชนะไปอัลทาวอนเกมแรกเนี่ยแพ้ไป1-2นะครับเกมถัดมาก็เล่นในบ้านอัลริยัดเกมล่าสุดก็คือเสมอกันไป0-0 คู่นี้บอลทรงคู่ขี้สูสีนะหน้าเสือเขาให้ทีมเยือนอัลทาวอนบุกไปเป็นต่อเล็กน้อยเสมอเจ็บนิดหนึ่งนะครับผมมองว่ามันมีสิทธิ์เสมอค่อนข้างสูงนะเพราะฉะนั้นเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นละกันอัลริยาดผมว่าน่าจะออกเสมอนะเกมนี้ผมชอบเจ้าถิ่นเสมอก็เฮนิดหนึ่งก็โอเคนะครับส่วนคู่ปิดท้ายของซาอุดิโปรลีกจะเป็นในเวลาเที่ยงคืนนะครับอัลฮิลาลทีมจ่าฝูงเจอกับอัลเวด้าทีมอันดับ 17อัลฮิลาลจ่าฝูง 15 นัดชนะ 13 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 40 แต้มเท่ากับรองจ่าฝูงอัลอิติฮัด5เกมหลังพวกเขาเนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 ล่าสุดเปิดบ้านอัดอัลฟาเทไปเละเทะเลยครับถึง 9-0 นะครับส่วนผลงานในบ้านไม่ต้องสืบครับชนะรวดตั้งแต่เปิดฤดูกาลเกมนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นโบโน่นะครับแนวรับก็มีเรนาโรดี้อารีอาบูลายี่นะครับอาริดูคูลิบาลีเจ้ากอซาโลนะครับแล้วก็มีมิดฟิลด์อย่างนัสเซอร์อัลดอซาลีนะครับมัลคอมลูบินเดเวสมิเลนโควิชซาวิดแล้วก็ซาเลมอัลดอซาลีในขณะที่แนวรุกจะเป็นมาโกสเลโอนาโดนะครับศูนย์หน้าชาวบราซิลที่เกมที่แล้วเนี่ยกดแฮตทริกมาด้วยนะครับ ทีนี้มาดูทีมเยือนกันบ้างอัลเวด้ารองบ๊วยครับ15 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไปถึง 9 เกมมี 12 แต้มนะครับเสียประตูมากที่สุดในลีกนะสำหรับอัลเวด้านั่นก็คือเสียไปถึง 35 ประตู ล่าสุดก็บุกแพ้ ขออภัยครับล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับอาโคเซย่าไป0-3นะครับเกมเยือน 5 นัดหลังเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะก็เกมนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นโอเวซี่นะครับแนวรับมีเมลซอนอันอาเวลี่จาวัดเอลยามักนะครับอับดุลลาอัลฮาฟิดซาอัดอัลมูราวัตนะครับส่วนมิดฟิลด์จะเป็นอเล็กซานดูเครตูนะครับวาลิดบัชเชวีนนะครับเคกกุดวินจูนินโยบาคูน่าแล้วก็โมฮัมเหม็ดอัลมาคาซีส่วนหน้าเป้าจะเป็นโอริกอนอิกาโลนะครับอดีตศูนย์หน้า ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการพบกัน 5 เกมหลังเนี่ยอัลฮิลาลชนะไปถึง 3 เกมแล้วก็เสมอ 2 เกม แต่ก็หลุดเสมอไปถึง 2 เกมนะเกมล่าสุดเป็นอัลเวด้าเปิดบ้านแพ้ไป 1-2 นะครับ เกมนี้น่าเสียเนี่ยโหดมากๆเขาให้อัลฮิลาลเนี่ยชนะ 3 ประตูเท่านั้นนะ2ไม่พอนะครับสำหรับอัลฮิลาลในเกมนี้ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยเจอกันเนี่ยชนะไม่ค่อยขาดนะอัลฮิลาลแถมยังมีโปรแกรมฟุตบอลเอเชียรออยู่ด้วยผมไม่แน่ใจว่าอัลฮิลาลจะใส่เต็มหรือเปล่าสำหรับเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันแพงไปนิดนึงอ่ะผมว่าเชียร์เอาเวดานแล้วกันผมว่าแพ้ไม่น่าเกิน2ประตูนะครับเพราะว่าต้องหนีตกชั้นเหมือนกันนะก็เน้นสุดๆเหมือนกันอันนี้ก็คือฟุตบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับผ่านกันไปทีนี้มาดูอีก2คู่ที่เหลือจะเป็นอินเดียซุปเปอร์ลีกเตะกัน3ทุ่มนะครับเชนไนยินทีมอันดับ10เจอกับโมฮันบากันทีมจ่าฝูง เชนไนยิน16นัดชนะ4เสมอ5แพ้7มี17แต้มนะครับ5เกมหลังชนะ1เสมอ2แพ้2ไม่ชนะใครมา4เกมติดเกมล่าสุดก็บุกเสมอโมฮัมเหมดานมา 2-2 ส่วนผลงานในบ้าน5เกมหลังเนี่ยชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับ เกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูเป็นโมฮัมเหม็ดนาวาสนะครับแนวรับมีลอเรลีน่าเลอเทลอีนะครับไบคาสยัมมาลอดินปุยพิกนะครับอาคิดมูเคอร์จีนะครับส่วนมิดฟิลด์นะครับวันนี้ก็จะเป็นอย่างพวกเออร์ฟาน ยัดวาร์นะครับลอริเลียนาฮาร์มันเต้นะครับมีคอนเนอร์ชิลลูคัสเบมพิล่าส่วน คู่หน้าเนี่ยจะเป็นดาเนียลชุกบูนะครับแล้วก็จอร์แดนนะครับศูนย์หน้าชาวโคลอมเบียซึ่งเกมที่แล้วยิงไป2ประตูนะครับไปดูทีมเยือนกันบ้างครับโมฮัมบากันจ่าฝูงนะครับ ก็มีอยู่16แต้มชนะ11เสมอ3แพ้2มี36แต้ม5เกมหลังชนะ3เสมอ1แพ้1เกมล่าสุดบุกเสมอจามเชดปูไป 1-1 เกมเยือน5เกมหลังของพวกเขาเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับเกมนี้มาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูเป็นวิชาลคาย แนวรับก็จะมีอย่างอาชิตไหลนะครับทอมอัลเกรสนะครับอัลเบโตโรดิเกสชูบาชิสโบเซ่นะครับมิดฟิลด์ก็มาเวียซิงนะครับมีเอปุยแล้วก็ดีพักทันกี้รวมไปถึงลิสตันโคลาโคนะครับส่วนกองหน้าก็จะเป็นจาสันคุมมิงครับกับจามี่แมคคาเลน2กองหน้าชาวออสเตรเลียจับคู่กันนะครับ การพบกัน5เกมหลังเนี่ยเชนไนยินชนะ2เสมอ1แพ้2ล่าสุดเนี่ยก็เป็นโมฮัมบากันที่เปิดบ้านเฉือนชนะไป 1-0 เกมนี้น่าเสือให้ทีมเยือนครับโมฮัมบากันจ่าฝูงเนี่ยบุกไปบังคับชนะ1ประตูขึ้นไป ผมมองว่ามันไม่ง่ายคู่นี้เบียดคู่ขี้สูสีแต่ผมก็ยังเชื่อทีเด็ดทีขาดในส่วนของทีมเยือนอย่างโมฮัมบากันนะครับเชื่อว่าน่าจะบุกเฉือนบิวเอาชนะไปได้ในเกมนี้เพราะว่าน่าเสือเกมนี้บังคับชนะเท่านั้นนะครับ1ประตูขึ้นไปครับก็เชียร์ทีมเยือนละกันนะอาทีนี้มาคู่ปิดท้าย 15 นาฬิกานะครับก็จะเป็น เอลีกออสเตรเลียแต่เป็นเอลีกหญิงนะบอลชายไม่มีเตะวันนี้ในลีกของออสเตรเลียเตะกันบ่าย 3เลยนะครับคู่นี้เตะเร็วสุด เวสเทิร์นยูไนเต็ดครับทีมอันดับ 8 เปิดบ้านรับการไปเยือนของเพิร์ธกอรี่ทีมอันดับที่ 10 เวสเทิร์นยูไนเต็ดหญิงเนี่ย 11 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 4 นะครับมีอยู่ 15 แต้ม 5 เกมหลังชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอเมลเบิร์นซิตี้ไป 1-1 ในบ้าน 5 เกมหลังพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับเกมนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นอาริซาดอสออสเต้นะครับแล้วก็แนวรับมีซาซาโกฟเกรสมาเฮอร์นะครับอิซาเบลเดฮาคิสจูเลียซาโดนะครับแผงมิดฟิลด์ มีเมลิซาทารันโตนะครับซาร่าเอสเกลวิสนะครับมีอาเรียนาทาเรนโตชาโลโลกัสโซนะครับแคทเธอรีนทิมเบอร์แล้วก็หน้าเป้าจะเป็นคาฮิลจอห์นสันนะครับเกมที่แล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะครับ1ประตูส่วนทีมเยือนอย่างเพิร์ธกอรี่ก็ 11 นัดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 6 มี 9 แต้มไม่ชนะใครมา 9 เกมติดนะครับก็ผลงานไม่ดีเลยนะครับเกมล่าสุดก็คือบุกแพ้เมลเบิร์นวิกตอรี่ 0-1 เกมเยือนของพวกเขาตั้งแต่เปิดฤดูกาลยังไม่ชนะใครนะครับเกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นคาซี่ดูมอนนะครับแนวรับมีนาตาลีทาเทมมีออนยินเยซินช็อกนะครับแล้วก็มีนาโอมิซินนาม่าเกรซจอห์นสตันนะครับมิดฟิลด์จะเป็นกัมบี้ฮอล่าชาลิวเวตไวนะครับทีจานแมคเคนนาส่วนแนวรุกจะเป็นมิคุซูนากะนะครับไคตินโดกราสแล้วก็เมแกนวันเน่นะครับการพบกัน4เกมหลังคู่นี้เจอกันมาแค่4ครั้งนะครับ4เกมเวสเทิร์นยูไนเต็ดชนะไป2แพ้ไป2ก็คือเจ้าๆกันเลยครับผัดกันชนะผัดกันแพ้สำหรับคู่นี้ส่วนล่าสุดที่เจอกันเป็นเวสเทิร์นยูไนเต็ดที่ชนะไป 1-0 นะครับคู่นี้มักจะเป็นสถิติบ้านใครบ้านมันวันนี้น่าเสือก็ให้เจ้าถิ่นเวสเทิร์นยูไนเต็ดบังคับชนะนะครับเสมอไม่พอนะก็ชนะ1ประตูขึ้นไปสำหรับเวสเทิร์นยูไนเต็ดในเกมนี้ผมว่าจะมองว่า เชื่อสถิติบ้านใครบ้านมันละกันผมชอบเวสเทิร์นยูไนเต็ดหญิงนะครับคิดว่าสุดท้ายจะเบียดเอาชนะเพิร์ธกอรี่ไปได้ในท้ายที่สุด สรุปวันนี้ครับ 5 คู่ก็จะมีในลีกของซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับคู่แรกอัล นาสเซอร์ ต่อแพงไปนิดนึงนะผมว่าเชียร์เจ้าถิ่นละกันเชียร์ไปที่อัลคาลิดนะผมว่าแพ้เต็มที่ก็ไม่น่าเกิน1ประตูนะมีสิทธิ์ออกเสมอได้เหมือนกันเพราะว่าพะวงในเรื่องฟุตบอลในถ้วยเอเชียนะครับส่วนคู่ที่2อัลทาวอนครับก็บุกไปเป็นต่ออัลริยาดนะผมมองว่าเจ้าถิ่นก็ดีพอที่จะยังเสมอได้ผมชอบอัลริยาดนะคิดว่าน่าจะยังเสมอได้ในเกมนี้เชียร์เจ้าถิ่นนะครับส่วนคู่สุดท้ายของโปรซาอุดิอาระเบียโปรลีกเนี่ยอัลฮิลาลนะครับเปิดบ้าน3ประตูแพงไปครับผมชอบอัลเวด้าแม้นัดที่แล้วจะชนะมา 9-0 ก็ตามแต่มันก็ต้องมี rotation บ้างเพราะมีบอลกลางสัปดาห์เหมือนกันนะครับผมชอบอัลเวด้าแล้วกันส่วนอินเดียซุปเปอร์ลีกก็อย่างที่ ได้วิเคราะห์ไปชอบโมฮัมบากันนะครับทีมเยือนเชื่อว่าจะบุกไปเฉือนเอาชนะได้อย่างน้อยๆ1ประตูและฟุตบอลเอลีกหญิงของออสเตรเลียก็ชอบเจ้าถิ่นเวสเทิร์นยูไนเต็ดคิดว่าเล่นในบ้านก็มีทีเด็ดพอที่จะเบียดเอาชนะทางด้านของเพิร์ธกอรี่หญิงไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนท่านไหนที่ต้องการแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าต้องการพูดคุยในเรื่องของฟุตบอลนะครับก็สามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้นะครับไลน์แอดของเราก็ @ไทย33เป็นภาษาอังกฤษนะครับมีแอดนำหน้า @ไทย33เป็นภาษาอังกฤษครับ